กินกับแจ่ว มาเด้อพ่อแม่พี่น้องกินข้าวนำกัน ยายดวงกินข้าวเหนียว กับส้มผักเสี้ยน แล้วก็ปีกไก่ทอด ปลายๆ มันพ่อแม่พี่น้องเขาเอิ้นหยัง ปลายปีกไก่ กับน่องนิดนึง แจ่วกับพริกผง น้ำปลาแดก ปลาจ่อมที่ยายดวงเฮ็ด พ่อแม่พี่น้อง แซ่บหลายปลาแดกยายดวงน่ะ ขออนุญาตกินแบบบ้านๆ เด้อพ่อแม่พี่น้อง ใช้มือ มือล้างสะอาดนะคะ มาเด้อ มาเด้อ ผู้ใดอยาก แต่ยายดวงเป็นคนกินง่ายค่ะพ่อแม่พี่น้อง แค่มีผักแจ่วยายดวงก็อยู่ได้แล้ว ยายดวงคนบ้านๆ อิ่มแล้วค่ะบาดนี้ <laughs> ขอบคุณเด้อที่เข้ามารับชมรับฟังคลิปยายดวง คลิปนี้ก็แค่นี้นะคะ สวัสดีค่ะ